กระโปรงยีนที่มีกระดุมเป๊กติดอยู่ด้านข้าง ถ้าเกิดต้องการจะเก็บเอวเข้าอยู่ที่ 2 นิ้ว มีวิธีการในการทำยังไงบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันนะคะ ก็คือเวลาที่เราจะแก้เนาะ อย่างที่อันเคยบอกไปว่าเราค่ะต้องมาเข้าใจโครงสร้างของแพทเทิร์นก่อนเนาะ ว่าเราค่ะจะเก็บส่วนไหน จะเก็บจากด้านข้าง หรือว่าจะเก็บจากด้านหลัง หรือเราจะเก็บตรงส่วนไหนเพื่อให้งานนะคะ ออกมาใกล้เคียงกันกับของเดิมนะคะ มากที่สุดนะคะ คำถามก็คือในส่วนของด้านข้างนะคะ ที่เป็นกระดุมเป๊กแบบนี้ค่ะ เวลาที่เราเย็บรวบมาใช่ไหมคะ ตรงบริเวณตะเข็บด้านข้างมันไม่สามารถจะเย็บได้เพราะว่ามันจะติดกระดุมตรงนี้เนาะ ทีนี้ค่ะ เวลาที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะเย็บด้านข้างได้ด้วยปัจจัยที่อาจจะมีกระดุมเป๊กอยู่ หรือว่าอาจจะมีกระเป๋าแบบนี้อยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราค่ะ เก็บรวบเข้ามาแบบนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาคือปากกระเป๋าตรงนี้จะเสียทรงนะคะ แล้วก็กระดุมเป๊กตรงนี้ค่ะ เราไม่สามารถเย็บผ่านได้ หรือว่าถ้าเกิดเรานะคะเอาออกนะ มันก็จะเป็นรอยอยู่ดีค่ะ มันจะเป็นรูนะคะ เพราะว่ากระดุมพวกนี้ค่ะ มันถูกเจาะเข้าไปในผ้าแล้วนะคะ โอเค ทีนี้ค่ะ เวลาที่เราจะเก็บเอวนะคะ โดยส่วนมากนะคะ อันไหนจะเลือกเก็บจากบริเวณด้านหลังตรงนี้นะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะยุ่งแบบน้อยมากที่สุดเลยค่ะ เพื่อให้ของเดิมเนี่ยมันคงสภาพตามเดิมอะค่ะ มากที่สุดนะคะ ก็จะเลือกเก็บจากด้านหลังเนาะ ทีนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะแก้เนี่ย เราค่ะก็ต้องแยกแพทเทิร์นนะคะ ออกเป็น2ส่วนก่อน ยีนเนี่ยก็คือจะมีส่วนที่เป็นขอบเอว1ส่วน แล้วก็เป็นส่วนของที่เป็นตัวกระโปรง1ส่วนเนาะ อันดับแรกค่ะ ก็เลาะก่อนค่ะ เลาะเพื่อให้แยกออกจากกันก่อน แบบนี้นะคะ พอหลังจากที่เราคันเลาะออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โลโก้ตรงนี้นะคะ ก็เลาะออกมาด้วย ตรงนี้นะคะ ก็เลาะมาไว้ข้างนอกก่อนเลย โอเค ทีนี้นะคะ พอหลังจากที่เราค่ะเลาะส่วนที่มันจะเกี่ยวข้องกับการที่เราจะเก็บเข้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราค่ะก็ทำการเก็บส่วนของขอบเอวก่อน ในส่วนของขอบเอวนะคะ ดูก่อนว่าของเดิมเนี่ยเขามีลักษณะเป็นแบบไหน ถ้าหากว่ามีโลโก้แบบนี้นะคะ อันนะคะจะเลือกเก็บจากส่วนที่เป็นโลโก้ตรงนี้นะคะ เพื่อที่ว่าหลังจากเก็บเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้เอาโลโก้เนี่ยมาปิดทับนะคะ อันนี้คือในแบบแรกเนาะ คือ ตำแหน่งที่โลโก้ค่ะเราเอาออกเนี่ย เราก็เก็บจากตรงส่วนนี้ได้เลย นะคะ ประมาณนี้ ตรงนี้ค่ะขอบเอวก็จะเล็กลงแล้ว แต่ถ้าเกิดว่ากระโปรงตัวนั้นนะคะ ไม่ได้มีโลโก้แปะอยู่นะคะ ก็ให้เราค่ะเลือกเก็บจากกลางหลัง โดยส่วนมากค่ะในส่วนของกลางหลังตรงนี้ เขาจะมีหูนะคะ เย็บปิดอยู่ ให้เราค่ะเลือกผ่านในส่วนของตรงกลาง แล้วต่อจากนั้นค่ะ พอหลังจากเย็บเสร็จแล้ว แล้วก็หูนะคะ มาเย็บปิด มันก็จะปิดรอยผ่าตรงนี้ค่ะ พอดีเลยนะคะ ทำให้งานนะคะ ไม่มีรอยต่อนะคะ โอเค อันนี้ขอบเอวค่ะ ก็แก้ได้อยู่2แบบเนาะ ก็เก็บในตำแหน่งที่โลโก้มันทับซ้อน หรือว่าจะเก็บตรงกลางหลังก็ได้ โอเคนะคะ เอวเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ค่ะ มาส่วนของที่เป็นกระโปรงบ้าง ในส่วนของกระโปรงตรงนี้นะคะ อย่างที่เราเห็นเนาะว่าเราค่ะไม่สามารถที่จะเก็บจากด้านข้างแบบเย็บรวบมาแบบนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้ค่ะเราก็จะทำการนะคะ เลาะส่วนของตรงนี้นะคะตะเข็บด้านข้างเนี่ยเลาะยาวค่ะ ลงมาจนถึงประมาณตำแหน่งของสะโพก ตรงนี้นะคะเลาะออกเลย พอหลังจากที่เราคันเลาะออกมานะคะ มันก็จะถูกแยกออกมาแบบนี้ มันก็จะถูกแยกออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือด้านหน้าที่เรามองเห็นนะ นี่ค่ะ แพทเทิร์นชิ้นหลังนะคะ ส่วนใหญ่มันจะใหญ่กว่าชิ้นหน้าอยู่แล้ว เวลาที่เราค่ะดึงออกมา หลังจากที่เราเลาะตะเข็บด้านข้างเสร็จนะคะ ก็เกลี่ยไอ้ผ้าชิ้นหลังค่ะออกมาแบบนี้นะคะ นี่นะ อันนี้คือด้านหลัง ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เราก็จะเห็นแล้วว่า อ๋อ โอเค มันจะได้หน้าตาแบบนี้ นะคะเลาะออกมาก่อน แล้วพอต่อจากนั้นค่ะ ก็วัดจากตรงนี้นะคะ เข้ามาอยู่ที่ฝั่งละ1นิ้ว ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ วัดเข้ามาค่ะ1นิ้ว นะคะ ตรงนี้วัดเข้ามา1นิ้วค่ะ เราก็คือจะได้เป็นเส้นนี้ ทีนี้ค่ะ เราก็ตีเส้นนะคะ อันนี้คือทำแค่แพทเทิร์นชิ้นหลังนะ ชิ้นหน้าไม่เกี่ยวเลยนะ นี่ค่ะ เราก็วัดเข้ามาเนาะ1นิ้วค่ะ วัดจากตรงนี้1นิ้ว แล้วทีนี้ค่ะ ก็ตีเส้นโค้งนะคะ ตามโครงสร้างเดิมของแพทเทิร์นชิ้นหน้า แบบนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็ตีโค้งลงมาเลย แบบนี้ค่ะ ทีนี้ แพทเทิร์นชิ้นหลังตัวนี้ค่ะ มันก็คือจะเล็กลงแล้ว เพราะเราค่ะเก็บเข้าฝั่งละนิ้ว คืออันเนี้ยโจทย์ที่ได้รับก็คือเราเก็บเอวเข้า2นิ้วใช่ไหมคะ ตรงเอวตรงเนี้ยก็คือเก็บแล้ว2นิ้ว ฉะนั้นค่ะ ตรงส่วนของกระโปรงตัวนี้เราก็จะเก็บด้านข้างนะคะ ฝั่งละ1ซ้ายขวา แล้วก็ขีดเส้นค่ะ วัดเข้ามา1นิ้ว แล้วก็ขีดเส้น แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ ก็เย็บประกบนะคะ ตะเข็บด้านข้าง กลับเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ เย็บประกบนะคะ ระหว่างแพทเทิร์นชิ้นหลังกับแพทเทิร์นชิ้นหน้าค่ะ แล้วก็เดินเส้นเย็บตะเข็บด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเล็กลงแล้ว ทีนี้พอเราค่ะเย็บตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ต่อจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ก็มาเย็บปิดนะคะ ตรงนี้ ตรงบริเวณ ตรงรอยต่อค่ะ ระหว่างเอวกับกระโปรงนะคะ ก็มาเย็บปิดตรงนี้ แค่นี้เองค่ะ ขั้นตอนนะคะ ในการแก้แบบนี้เนี่ยเราค่ะจะแก้แล้วเนี่ยทรงเนี่ยมันจะเหมือนเดิมมากที่สุดค่ะ ทรงจะไม่เสีย ด้านหน้าเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ส่วนด้านหลังนะคะ ก็คือจะเล็กลงเนาะ ใส่แล้วก็จะพอดีมากขึ้น ลองไปปรับใช้กันดูนะคะ การแก้แบบนี้งานออกมาสวยแน่นอนค่ะ ลองดูค่ะ